ขอคุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสําเร็จแก่ญ,ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกําเนิดมาสรรพสัตทุกท่กทวนหน้าเทภารักจงประจักษ์ในกุสลผลนี้นา้นจากทุกประสบสุขทุกเวลาสมดังค่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาละวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามสม่ให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุก์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดหากข้าพระเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากำมนายเวนจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้าหากข้าพระเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละลายศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภานธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้เมลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้า มีความสวา่างทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโอโหศิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติพบ ขอให้ข้าพเจ้าผนจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรนายเวรขอให้พ้นรกกระพพบแสงสว่าทงทั้งทางโลกท,งทางธรรมด้วยเถิด